เดี๋ยวล้ม ลงไปนิดเดียวเองพี่
ไม่มี เอายังไงพี่กิตเอานี้ของแพทย์นี่เลย ใช้ไปเลยเราไปเบิกใหม่
โอ้โหขนมยังอยู่เลย
หักไม่
ทิวได้แล้วนะทิวได้แล้วทิวเอาของแพทย์เลย
เหรียญ
เหรียญห้า
โอ้หักใหม่ตัวนี้ หักใหม่มันลง
อ่าลากมาจะทะลุแล้ว
ไอเดียวไอเดียว
ชั้นเล็ก
มีสองชั้น
แมน
แป้งแป้งนั่นไงแป้ง
ปะแป้งนะแป้งหัวตรงเดียวนี้
มีคนน้องไหม
ตัวน้อยตัวน้อยจริง
ชั้นนี้ออกก่อนครับ
ต้องเอาถุงมือไหมคุณ
ชั้นนี้ออกก่อน
แดงกล้อง
ไม่รู้ถาม
ก็นี่ไง
เล็กๆจริง
นี่ไงกระดูก
เล็ก
เรา
เราระวังระวัง
ติดว่านะนะ
ติดที่โอ้ติดมาเป็น ติดแป๊บนึง
อันนี้จับ
ขยายหน่อยจะได้แบบช่วยช่วยกัน
ข้อนี้มันง่ายอยู่มันแห้งหมดแล้วนะ แห้งมาก
ถ่ายรูปอะไรเล่หน่อยสิจ๊ะว่าท่านเนาะ
โอ้เชียงการ ระวัง
ใส่เสือ ให้เสือเรียกอะไรเดี๋ยวเด็กอยู่จริงนะ
เด็กกะโหลกเขายัง
แกะกระดูกแกะกระดูก
ครับยกเสื้อเลย
เรียบเมื่อจนหนาเสือ
ยกเสื้อเลย ยกเสื้อ
แต่มัน
มัน
มันอ่อนมันแห้งมันแห้งเพราะว่ามันไม่ได้
นั่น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 
กันมา
อ้าว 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 ขอเข้ามา ส่งไฟให้หน่อยแน่
เด็กเล็กเด็กเล็กจริงๆมันเป็นเด็กเล็กอยู่
อะไรเนี่ย
เสีย เสียยังเสียมัดอยู่เลย
ลากลากไม้เข้าไปข้างในเลย
ดิมดิมซูมไฟฉายใส่กับวัด
ตรงนั้นเสร็จจริงแล้ว
โอ้ทอง
ซูมไฟฉายของวัดเลย
ทองเยอะเลยเด็กอย่างเนี้ย
มีแต่ทอง
นั่นเสร็จแล้ว
นี่เด้อ
นี่ฟันเขาอ่ะดูสิจะมีฟัน
นี่ไงฟัน
เอาฟันเอาฟัน
ฟัน
อ๋อมีฟันนะ
เนี่ยนี่
ดูดีนะมีฟัน
มีกระซิบอันนั้น มีกระซิบ
ฉายมาตรงนี้หน่อยเนี่ยตรงเนี้ยนิ้วเขาอ่ะนิ้วนิ้วเท้าอ่ะ
จะได้ช่วยกันจะได้เสร็จ
ย่างไปอีกย่างแบ่งกัน
ไปอีกไปไปไหนหมด
บอกเหยียบตีนเขาบอกเลย
เตรียมซองมาทำผิดเลย นิ้วเท้าอ่ะหายหมด
กระโหลก
กระโหลกกระโหลก โอ้กระดูกยังเล็กๆเลย
นิ้วเท้าไม่มีเลยอ่ะ
โดนมันโดนมันย่อยไงย่อย
ย่อยไปกระดูกยังอ่อนอยู่
ขนาดกระโหลกเป็นงั้น
อันนี้กระดูก
อันนี้กระโหลก
ใช่ครับเป็นผุๆเป็นไม้ ใช่
เป็นเหมือนไม้เลย
ล้วงอยู่ในผ้าเนี่ยแกะผ้าออกนะกลิ่นออกเนี่ย ล้วงมาจากในผ้านี่แหละ นิ้วเท้าเขาหรือเปล่า
สีพ่อแรงอยู่ด้วย สีแรงตกน้ำนี่นี่
นี่
ส่วนนี้
เยอะเลยนะครับเยอะ
ขนาดนิ้วเท้าเขา นี่นี่ส่วน
กระโหลก
นี่กระโหลก เอาหัวไปทางนู้นนะ
นี่ฟันเขา
กลาง
รากไม้ไม่ลงก็คงจะสมบูรณ์
อันนี้อะไร
บอบอมีบอมี ผ้าผ้ามันคนละชั้นกับ
หัวอยู่ไหนคะเนี่ยหัวอยู่นี่ค่ะ
เอาฟันเขา
นี่ฟันนะครับฟันฟันฟัน
แมน
จ๋า
สุดยอด
ฟันฟันฟัน
หนูเอาหัวไว้ไหนคะ เอาเอาเอากองไว้ตรงไหนเนี่ยหัวเนี่ย
หัว
นู่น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 
เอาไว้นี่ไงนี่ไงกระโหลกอ่ะ
อันนี้นะคะฟันฟัน
โอ้ยผู้ใหญ่แล้วนี่ขวบกลัวเลย
ไฟสายมีอันเดียว
ฟันเยอะละ
ครับ ขวบสองขวบนะ
วิ่งได้อะ
อันนี้กระดูก
ใช่กระดูกเกิดลากเจาะเข้า
เอานี่นะคะเดี๋ยวจะเลือกให้เอาใครจะขัดใครจะแปรง
ขัดอ่ะ
เอาแบ่งแบ่งกัน
แม่เนี่ย
แบ่งแบ่งกันค่ะ
ขยับไม่ไงมันจะหลุดโบก
ใครมีแปรงอ่ะ
ระวัง ระวังกระดูก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยใครมีแปรงอ่ะขัดเราด้วยค่ะขัด
ทองทองทอง
อันนี้ค่ะขัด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 จับจับ
หน่อยๆอันนี้มันแตก เงินเงิน
หนูไม่มาขัดกับเขา
จัดการ
เข้ามาไหมครับ แบ่งกันเข้า
มาแม่มา
แบ่งกันเข้าแบ่งกันทำ
โอ้ลมลม
ลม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 
แม่ลมลมลม
ทำไมมาตอกหน่อยตอกตอก
จับเลย ใครว่างจับเลย
เอามือเลือกกระดูกให้เขาก็ได้
คุณแม่คะอ่ะอาชีนี้ขัด
ฟังฟังแดนดึงถอยหลังก็ได้ลม ลมถอยหลังก็ได้
อันนี้นี่นี่ยังไม่ได้ขัดนะฝั่งนู้นยังไม่ได้
ถอยหลังไปตั้ง
เอาแปรงค่ะแปรงขัด
ขอโทษค่ะ
ดึงออกไปตั้งไว้เลย
ดึงออกไปตั้ง ถือจับถือไว้นั่นละถือไว้นั่นละ
ตั้งไว้ข้างล่างนั่นแหละ
เออ จับเลยเปลี่ยนเปลี่ยนเวียนกันจับ เลยชั่วโมงครึ่ง
งานง่ายๆที่ใครก็ไม่อยาก ถือผม
ถือห่มมันมา
เปลี่ยนกันเขาครับเปลี่ยนเขาผู้ใดที่เขา
แม่นกระโหลกด้วยครับ
เขาด้วยครับ
นี่กระโหลกนะครับ
แบ่งกันแบ่งกัน
ผ้าผืนนี้เป็นผ้าคลุม น่าจะไม่มีครับ เพราะเพราะว่าตัวนี้ คลุมแล้วตัวนี้คลุมคลุมอีกทีนึงนี่ตัวนี้ตัวนี้ปิด
แล้วกันนี้
ตัวนี้น่าจะไม่มี
ส่งไปเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ก็ดีเขาได้หรอกค่ะ
มันใช้เวลา
อ้าวปัด
เหยียบจะขามเลย
เอาคนละเล็กละหน่อยคนละเล็กละหน่อย
เอาละก็เจ๊น
ตรงนี้เยอะเลยนะครับ เนี่ยเนี่ย อยู่กับพื้นนะ ใช่ใช่ตรงนั้นเยอะ เสียเล็กๆนะใช่
อ้าวอ้าวอ้าวเอาไปขัดเร็ว
เอาฟังคุณก็ได้ไปวางมาอาบยับ
กระโหลกนะมีกระโหลกนะ
ไปไป เฉียดไปทาน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ น่าจะเป็นแขนนะ
ใช่อันนี้แขน
อ่านี่แขนแขนแขน
แขนแยกเลย
แขนอีกข้างหนึ่ง
ข้างนี้ไง
ข้างนี้
อยู่นี่
เอาไปนั้น
เขาหันหัวมาทางนี้
มันมา
นัดเขามานัด
ส่องตรงนี้หน่อยจ้า
ส่องเลย
อ่านี่นี่นี่
เนี่ยแผ่นกะโหลกนะครับเหมือนเหมือนกะโหลก
อ่านี่นี่นี่รับหน่อยรับหน่อย
นี่ครับ
นี่ครับไปเนี่ย ใส่ถุงห่ออยู่เลย
นี่มีเสื้อเขาด้วย
เนี่ยเศษเพียบเลยอ่ะ
ไม่แต่ว่าฟันเขาเยอะนะ ฟันหลายซี่แล้วนะ
ฟังนั้นไว้น้ำแหม่เอานิ้วจับปึ๊บ
มาไม่ไม่ค่อยเจอ
ฟันเต็ม สองสองขวบได้
นี่นี่นี่ฟัน
ได้นี่นี่ไม่
อ้าวมีฟันมีฟัน นับฟันซิได้กี่ซี่ลูก นับฟัน
ดีมเนี่ยเปล่าเหรียญดีม
นับฟันได้กี่ซี่ นี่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  เอาไปขัดเร็ว
อันนี้ขัดไม่ได้เลย
โอ้เจอฟันอีกแล้ว เจอฟันอีกแล้ว
ฟันเยอะ
ห่อเลยครับ
ใช่เกือบสองสามปีแล้ว
สองขวบกว่าแล้วเนี่ยถึงมีฟันขนาดนี้
ตาว่าวิ่งแล้วตาบอกวิ่ง
ค่ะสองขวบกว่า
ตาว่าวิ่งแล้ว
อันนี้กระดูก
มีครับ
ดีมไปเฮ็ดแม่ เขาเลย
นั่นดี
เอากับเปลี่ยน
สายกับซ้ำไปเฮ็ดบ่ซื้อยา
เอาค่ะ
เปลี่ยนกันกับยาย
อ้าวขัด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 
ยาย ยายมากินเฮ็ดในยาย
ยับออกยับพ่อน
ก็ห่อเข้าไปด้วยกันเลย
ดีมไปดีม
อันนี้ส่วนหัวนะคะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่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 กระโหลกนะ
หมดหรือยังหมดยังเนี่ย เดี๋ยวดู
ผมว่าน่าจะอยู่ลงเรือตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้เอากระดาษมาลอง กระดาษน่าจะอยู่ในเสื้อเนี่ย
น่าจะอยู่ในเสื้อน่าจะมี
เขย่าเลย
มันจะอยู่กับรากไม้
เขย่าเลยได้แมม เคาะเคาะลงมา เคาะน่ะอาจอาจอาจจะมีเออตรงตรงตรงอย่างนี้แล้วแหละต้องเขย่าแล้ว จะหล่นมาแล้ว
ครับครับ
ขอกลับหน่อยเนี่ยอยู่เนี่ย
พอพอพอ
ทอง
โอ้เด็กคนนี้มีบุญเยอะนะทองเยอะจัง
ขอไฟตรงนี้นิดนึง ขอไฟตรงนี้นิดนึง โตเท่าไหร่
ขวบ
โตเท่าไหร่ขวบกว่า
กว่ากว่าเสื้อยังเล็กอยู่เลย
อันนี้ค่ะเอานี่ค่ะขัดหน่อยขัดหน่อย
ไม่ใช่หรอกหมดแล้ว เด็กเด็กยังอยู่
โอ้นานมากเลยนะเนี่ย
สิบปี สิบสิบปี
เด็กกี่ขวบครับ ขวบกว่า
ขวบกว่า
เป็นไม่ได้ที่เป็นรถไฟขนาดนี้
ขวบเกือบสองอะครับฟันฟันเต็มปากแล้วเนาะ
มันต้องสองขวบกว่า
ขวบปลาย
แต่ผอมนะเด็กคนนี้เสื้อเสื้อก็เล็กนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ฟัน
บ้านเป็นหลักฐานพยาน
ตอนนี้ก็ ช่องเจ็ดอยู่ไหนครับบอกกันนะ
เสื้อยังไม่
ช่องเจ็ดนะพี่ มีคนทำ
มีมีกันไก่กันไก่ดีกว่า
กลับเลย
กลับเด็กกลับ
กลับกลับเสื้อ
กางเกงเหรอ
เสื้อกาง
เอาอันนี้ค่ะเอาไปขัดอีกเหรอ
อ่า
เนี่ยเนี่ยใช่งั้นเลยดูเด็ก
ครับ
อันนี้ห่อกระโหลกนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่กระดาษนี่ค่ะ อันนี้ห่อนะห่อกระโหลกนะ
เนี่ยอยู่เนี่ยเพียบเลยเลยซี่โครง
เนี่ยเนี่ย
เนี่ยซี่โครงตกมาเพียบเลย
อันนี้
โอ้อยู่นี่ก็เยอะนะครับ
มันเป็นรากคือราก
รากไผ่
รากดันหมดเลย
รากไผ่ลง
เอาใครจะขัด
ขัดไป
ขอแต่นิดนึง
ไม่เจอฟันอยู่แล้วเนี่ย ฟันเนี่ยฟันอยู่แล้วเนี่ยฟันอยู่เนี่ยฟันฟัน
ตั้งเจาะไป นิดนึงแต่ก็เข้าไป ทำวางเข้าไป
ว่าจะบอกไปด้วยกัน เรียนเลยครับใครยังไม่ได้ทำ
มีคนทำอยู่ไหมครับ